แด่พรรคเพื่อนาย เมื่อนายใหญ่อยากกลับไทยในครานี้ มีหรือที่ก้าวไกลได้เป็นใหญ่ แค่ลมปากบอกว่าประชาธิปไตย แต่ในใจลิงโลดประโยชน์ตน ประชาชนคือใครไม่รู้จัก เพราะเป็นพรรครุ่งเรืองเรื่องฉ้อฉล ตอนเลือกตั้งบอกว่าฟังประชาชน ภายหลังคนเลือกเข้าไปกลับไม่ฟัง พรรคที่หนึ่งอย่าทะลึ่งแค่เพิ่งเกิด อย่าเตลิดคิดเป็นใหญ่อย่าได้หวัง พรรคเพื่อใครเคยว่าไว้เราไม่ฟัง ทำทุกครั้งแค่เพื่อนายในทุกตอน ประชาชนคนไทยจงฟังไว้ ครั้งต่อไปอย่าได้หลงคารมหลอน เลือกเพื่อใครแลนด์สไลด์ได้แน่นอน พวกตัดตอนทำเพื่อนายได้กลับมา หากจะเลือกก้าวไกลใจต้องมั่น พร้อมใจกันเล่นใหญ่ให้ได้หนา ทวงประชาธิปไตยให้กลับมา โบกมือลาพรรคเพื่อใครให้พ้นทาง